สวัสดีครับ เจอกับผมจองนักเตะเหมือนเดิมนะครับในช่องนักเตะ ดอทคอม นะครับ ก็วันนี้ครับจะมีการพรีวิวเหมือนเดิมครับ เป็นการพรีวิวฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับทางเชลซีครับช่วงเวลาประมาณ ห้าทุ่มครึ่งครับ นัดนี้ครับเตะกันที่สนามเอทิฮัดสเตเดียมครับสนามเหย้าของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก่อนหน้าเกมนี้ครับเจอกันมาก่อนแล้วด้วยนะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่บุกไปเอาชนะเชลซีในเกมลีกได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับในนัดนั้นก็ได้ประตูชัยประตูโทนครับจากทางริยาดมาเรสที่ลงเป็นตัวสำรองครับนาทีที่ หกสิบสาม ครับนัดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการนัดรีแมตช์อีกหนึ่งนัดเลยนะครับเป็นการแก้แค้นกันแต่เป็นการแก้แค้นกันในบอลถ้วย เอฟ เอ คัพละครับเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บมีทางอเมริกาลาปอกนะครับแล้วก็ทางรูเบน ดิอาสสองกองหลังตัวหลักนะครับแต่นัดนี้ไม่น่าจะมีผลอะไรครับเพราะว่าตัวผู้เล่นนั้นค่อนข้างจะพร้อมทีเดียวครับทางฝั่งของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็น่าจะเลือกเอาตัวสำรองนะครับลงมาเล่นบ้างครับมีการ rotation ตัวผู้เล่นกันบ้างทางยูเลียนอัลวาเรสศูนย์หน้าทีมชาติอาร์เจนตินาที่เพิ่งได้แชมป์ฟุตบอลโลกกับทางอาร์เจนตินามาน่าจะมีสิทธิ์ลงสนามในนัดนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงทางโคพาเมอร์ริโกลุยสก็น่าจะได้ลงครับส่วนทางฝั่งของเชลซีครับมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแทบจะทั้งทีมเลยครับตัวหลักแทบจะทั้งทีมที่เจ็บกันไปครับในรายรายล่าสุดครับที่เพิ่งเจ็บไปในนัดที่เพิ่งเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อเกมลีกที่ผ่านมาช่วงกลางสัปดาห์ก็เป็นทางราฮิมสเตอร์ลิงนะครับที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงต้นเกมเลยครับรวมไปถึงทางคริสเตียนพูลิซิชก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปเช่นเดียวกันนะครับคาดว่าทั้งสองคนนี้อาจจะยังไม่มีสิทธิ์ลงสนามในนัดนี้ครับต้องรอเช็คความฟิตกันอีกทีหนึ่งครับตัวผู้เล่นที่ทางแกรมพอตเตอร์น่าจะส่งลงสนามก็น่าจะเป็นทางผู้เล่นชุดเยาวชนเลยครับที่ดันขึ้นมานะครับทั้งทางริสฮอลครับทางโอมารีฮัตชินสันที่เพิ่งได้ลงไปนัดที่แล้วก็น่าจะได้ลงครับรวมไปถึงทางเทรเวอร์ชาโรบาก็น่าจะได้ลงด้วยผสมผสานกับตัวเก่านะครับทางจอร์จินโญ่รวมไปถึงทางปีแอร์เมริกโอบาเมยองก็อาจจะได้ลงสนามด้วยครับ เชื่อว่าเกมนี้ครับทั้งสองทีมน่าจะสู้กันอย่างสนุกแน่นอนถ้วย เอฟ เอ คัพก็เป็นถ้วยเก่าแก่ของอังกฤษด้วยนะครับสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับอย่างที่บอกไปว่าเคยเจอกันมาก่อนแล้วนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะทางเชลซีได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าในศึก เอฟ เอ คัพครับต้องย้อนกันไปเมื่อปี สอง พันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ แล้วก็เป็นทางเชลซีที่ทำได้ดีกว่านะครับ เอาชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะไปแพ้กับเลสเตอร์ และทำให้เลสเตอร์ได้แชมป์ไปในปีนั้นนะครับ ความน่าจะเป็นของเกมครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นดูดี มีภาษีมากกว่าแน่นอนทั้งในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็การได้เล่นในบ้านของตัวเองครับขวัญกำลังใจจากแฟนๆนั้นมีแน่นอนครับเชื่อว่าเกมนี้ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเอาชนะเชลซีไปได้ไม่ยากครับสกอร์น่าจะกินกันไม่ขาดเท่าไหร่นะครับไม่ หนึ่งศูนย์ ก็ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับและนี่ก็เป็นการพรีวิวก่อนเกมครับให้ท่านได้ทราบข้อมูลกันเบื้องต้นนะครับตาคาดเดาสกอร์กันด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดครับที่ชื่นชอบครับก็สามารถกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้ครับช่องของนักเตะ ดอท คอม นะครับและในคลิปหน้าจะเป็นการพรีวิวฟุตบอลคู่ไหนลีกใดก็ติดตามกันแล้วกันครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ